สวัสดียามเย็นในประเทศไทยครับ หกโมงห้าสิบละ เอ่อ จะพาดหัวไว้ว่าวันนี้ ทั่วโลก ติดโควิดกว่า เก้าแสนห้าหมื่น คนแล้ว ว้าว สวัสดีครับ ประเทศไทยพี่น้องคนไทยทั้งหลายครับ วันนี้มาเจอกันกับ Nirand Talk Nirand Talk วันนี้ตื่นสาย <laughs> เพิ่งจะตื่นมาแล้วก็โอ้โหออกไปสำรวจโลกมาแล้วก็ อ่ะแป๊บเดียวมืดละ เออเวลาประเทศไทยผมรู้สึกว่าอืมนี่มันเข้าหน้าร้อนใช่ไหม อากาศมันรู้สึกว่ามันมันจะเปลี่ยนแปลงเร็ว อ่ามาหาที่สงบสงบมุมเดิมดีกว่าเนาะอืมมุมเดิมเปิดไฟแล้วก็นั่งคุยกัน วันนี้สถานการณ์ทั่วโลกไม่ค่อยจะดีอ่ะ โดยเฉพาะผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทย ประเทศไทยเราเอ่อเกิดอะไรยังไงขึ้น ทราบว่าประเทศไทยเราตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คนแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกละ จำนวนยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า คน สิบห้า คน โอ้โห เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แต่เอ่อผู้เสียชีวิตที่ สวัสดีจ้าน้องแก้ว สวัสดีจ้าพี่ไม้ เอ่อ เหนื่อยเนาะกับสถานการณ์ที่ มันไม่มีทางออกเลย เพราะว่าพอถูกจำกัดถูก อะไรเนี่ย แล้วแล้วถ้าไม่มีงานเสริมอะไรเนี่ย รายได้มันหายไปนะ เพราะว่าสภาวะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> โอ้ย พี่ไลฟ์ตามเวลาของอ่า ยู เอ อี <laughs> อาหรับอมิเรตส์ อ่าเพราะว่าหลังจากที่ตื่นนอนมา <laughs> เห็นว่าอีกอีกทีหนึ่งพี่ไปไลฟ์นู่นตีสามเวลาของไอ้ที่อังกฤษ <laughs> ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีการทำงานหรือคือระบบราชการเรามันเป็นระบบแบบรวมศูนย์แล้วมันทำให้ มันมันไม่พัฒนาน่ะ สิ่งหนึ่งที่ จะเกิดขึ้นหลังจากที่ สถานะของโควิดมันจบไปก็คือว่าเราจะเห็นนะว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปวันนี้นี่สวัสดีครับพี่หนามแดงสวัสดีครับท่านธวัชชัยสวัสดีครับ เอ่อเรื่องของโควิดตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นนี่มันเป็น มันจะส่อนัยยะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของ อำนาจ ของ ประเทศผู้นำโลก ซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยเป็นผู้นำเป็นผู้นำโลกเป็นมหาอำนาจเนี่ยกำลังสั่นคลอน เพราะว่าวันนี้นี้ สหรัฐยังไม่ตื่นแต่วันนี้นี่ทรัมป์ออกมาประกาศแล้วว่า ภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานี่อาจมีผู้เสียชีวิตถึง สองแสน คน แต่คนอเมริกันก็ยัง อะไรอ่ะวันนี้เห็นมีพยาบาลที่ สหรัฐอเมริกานะผมไม่แน่ใจว่าที่นิวยอร์กหรือเปล่าที่บอกมา ไม่มีหน้ากาก
America is not prepared, and nurses are not being protected. I quit my job today. I went into work and I was assigned to a COVID patient on an I C U unit that has been converted to a designated COVID unit. None of the nurses are wearing masks, not even surgical masks, in the hallways when they're giving report to each other. I had my own N ninety-five mask. I told my manager, I understand we're short on supplies, but let me protect myself. Let me feel safe. I have family that I have to come home to, and the way things are looking, this isn't gonna get any better. America is not prepared, and nurses are not being protected.
ไม่มีหน้ากากขนาดอเมริกายังไม่มีหน้ากาก แล้วท่านคิดดูว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม เออปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะมีการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาด้วย แล้ว ตอนนี้นี้ไอเขาเรียกว่า เอ่อ ความนิยมของ โดนัลด์ทรัมป์นี้ตกไปนะครับเพราะว่ามาตรการการป้องกันและก็การประสานงานกับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย มันไม่มี มันขาด คือสวัสดีครับท่านพิพัฒน์สวัสดีครับท่านอะไรเนี่ย <laughs> ท่านเปี่ยมเหรอ ท่านปลื้มเหรอคือ เอ่อผมไปอ่าน จะไปอ่านคำพิพากษาโลกนะของไอ จตุรอาชาสี่จตุรอาชาวันพิพากษาโลกในคัมภีร์ไบเบิลฉบับพระวิวรณ์ ได้พูดถึง ตัวเอ่อ the Strike ใช่ไหม Strike คือจะมี เทวทูตทั้งสี่ หลังจากที่พระเยซูคริสต์เนี่ยได้ถอด หมุด หมุดตราที่ปักเอาไว้ที่ขังพวก จตุรเทพทั้งสี่จตุรอาชาทั้งสี่เนี่ยซึ่งนำมาซึ่ง โรคระบาดสงครามความอดอยากและความตาย เนี่ยมันมันมาละมันมาละ ใช่ไหมลองไปหาอ่านดูนะไอ คัมภีร์ไบเบิลฉบับพระวิวรณ์บทที่หกนะครับเรื่อง คำพิพากษาคำตัดสินโลกนะครับการ คือมันจะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Ragnarok The Judgment Day หรือ Apocalypse นะฮะพวกนี้จะเป็นการพิพากษาการตัดสินโลกโดยเป็นการลงโทษจากพระเจ้า มันมีหลายสาเหตุสาเหตุหลักๆก็คือว่า มีความเชื่อว่าเป็นยุคที่ มีความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นมีผู้นำที่ ที่อะไร มีผู้นำที่ คนบาป อ่าเป็นคนบาปนะ เลยทำให้โลก เกิดโรคระบาดเกิดสงครามเกิดความอดอยากและที่สำคัญคือเกิด ความตาย ครับ <laughs> พี่พิพัฒน์พี่พิพัฒน์ลองไปอ่านไอ้นี่แหละไอ้เรื่องจตุรอาชาสี่จตุรอาชาแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวัฒนธรรมรากฐานของมนุษยชาติที่ เหมือนกับบันทึกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะพยากรณ์นะฮะในประเทศไทยเราก็เหมือนกับคำพยากรณ์ที่บอกไว้ว่าเราจะเข้าสู่ยุค ไทยยุคศรีวิไลนะครับเพราะว่า ยุคที่ ผู้นำประเทศมัน มันอะไรอ่ะ คือนี่เป็นหลักความเชื่อในศาสนานะที่ที่พูดถึงสถานการณ์ของโควิดวันนี้นะครับเมื่อประมาณ สองร้อยปีใช่ไหมที่มันเกิดไข้กาฬโรคทั่วโลกอ่ะใช่ไหม มันเริ่มแรกที่มันเกิดมันเกิดก็ที่ก็ที่อังกฤษเหมือนกันนะ Black เขาเรียกว่าอะไร Black Death ใช่ไหมแล้วมันก็แพร่กระจายไปทั่วโลกไป นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเนี่ยเนี่ย วันนี้นี่ผู้เสียชีวิตเอ้ยไม่ใช่ วันนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยติดเชื้อไปกว่า เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ไม่ใช่ห้าแสน เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยหนึ่งคนณเวลาตอนห้าโมงเย็นนะผู้ติดเชื้อทั่วโลก แต่ทีนี้ ผู้เสียชีวิตทั่วโลกอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน สหรัฐอเมริกานำริ้วนะครับเป็นผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งของโลกและตอนนี้ มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน ตามด้วยอิตาลียอดผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน และสเปนซึ่งอยู่ติดติดกับอิตาลีนั้นก็มียอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน จีนตอนนี้อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควบคุมโรคได้แล้วเพราะฉะนั้น อัตราของผู้ติดเชื้อในจีนก็ยังนิ่งอยู่ยังอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน ส่วนอันดับห้าและอันดับหกนี้ก็คือเยอรมันและฝรั่งเศสคือในรอบของ อี ยู นะฮะรอบยุโรปตอนนี้เนี่ยน่ากลัวมาก อี ยู และสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะเป็นสองแห่งในโลกที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาด นะครับ อืม คนปล่อยเชื้อตอนแรกก็คิดว่าเอาอยู่ครับเพราะว่ามีการเชื้อตัวนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่ามันมีการตัดแต่งพันธุกรรมใหม่โดยการเพิ่มสารโปรตีนทั้งสี่ตัวนะครับในโครโมโซมในในในยีนของของไวรัสสี่ตัว คือเขาไม่คิดเนี่ย ว่าเชื้อโรคมันก็มันก็กลัวตายเหมือนกันใช่ไหมพอมันเออมันก็เลยเร่งพัฒนาการเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้โปรตีนทั้งสี่ตัวที่อยู่ในโครงสร้างของของไอ้ไวรัสตัวนี้เนี่ย ตามหลักทาง วิวัฒนาการแบบของดาวินชีอ่ะนะฮะไอ้เขาจะบอกว่ามันจะใช้เวลา พัฒนาตัวพัฒนาไอ้โปรตีนเซลล์โปรตีนเนี่ยต้องใช้เวลาถึงหมื่นปี แต่ทีนี้พอมันมีการตัดต่อมีการเร่ง หมายความว่าจริงๆแล้วโรคเชื้อโรคนี้เนี่ย มันมีการเร่งให้เกิดการขยายพันธุ์ ปกติแล้วนะปกติการการสร้างไวรัสพวกนี้จะมีการเร่งให้เกิดการขยายพันธุ์แต่ไอไวรัสตัวโคโรนาตั้งแต่ไอโรค แรกเลยคืออีโบลานะครับคืออีโบลานี่ก็เป็นสายพันธุ์ของโคโรนาไวรัสนะอีโบลามาซาเมอร์และเอสพวกเนี้ย ใช่ไหมมันมันเป็น มันมันเป็นไอสายพันธุ์โคโรนาแต่โคโรนาไวรัสที่อู่ฮั่นมันมีการพัฒนาสายพันธุ์มาเนื่องจากมีการตัดแต่งพันธุกรรมมีการไปเพิ่มเซลล์โปรตีนให้มัน ให้มันมีความอึด ทนทาน และก็ เรียกว่าอะไร จะบอกว่าเชื้อโรคมันมีความฉลาดเนี่ย จะมีใครเชื่อหรือเปล่า คือปกติแล้วเขาจะสร้างเชื้อโรคให้มันมีความสามารถในการขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมแต่ไอเชื้อโรคตัวเนี้ยมันถูกสร้างให้มีความสามารถในการ อ่า อ่าอะไรในการดำรงอ่ะในการมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น เข้าใจไหม มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับสายไอสายพันธุ์อื่นที่ที่ที่มันมันมาจากธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ผ่านผ่านการตัดแต่งหรือตัดแต่งไม่เราไม่แน่ใจนะแต่พวกอื่นเนี่ย มันจะขยายพันธุ์ให้รวดเร็วแบบแพร่ไปแต่ไอตัวเนี้ยมันถูกสร้างมาเพื่อที่จะให้มี ความสามารถในการอยู่รอด เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายมนุษย์น่ะ มันจะไม่แสดงอาการโดยทันทีทันใดใช่ไหมแต่มันจะฝังตัวมันจะค่อยๆดูดกลืนค่อยๆแทรกซึมไป พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ โป๊ะเชะ นี่แหละคือปัญหาของไอ้ตัวไอ้ตัวเขาเรียกว่า สายพันธุ์มรณะตัวนี้ ใช่ไหมดูเออได้เห็นคลิปของคนที่ไปตายที่ทับสแกหรือเปล่า เห็นไหม เออเดินขึ้นบันไดไอเดินขึ้นสะพานไออะไรนะสถานีรถไฟใช่ไหมแล้วไปไอชี้ใส่ใส่หน้าผู้ชายคนนึงอ่ะแล้วพอนั่นเสร็จอ้าว ไปตายซะละ คือ ปัญหาของไอ้ตัวนี้เนี่ยไปไปมามาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะว่าไวรัสตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศไหนประเทศไหนเนี่ย มีวิธีการรักษาอะไรยังไงแน่เพราะว่าไอ้ ตัวพิสูจน์ตรวจตรวจเชื้อทูอุปกรณ์ตรวจ ไอ้โควิดเนี่ยที่จีนเขาส่งไปที่ประเทศอะไรนะ เช็ก ประเทศเช็กไหมแล้วก็ ทางทางเช็กเนี่ยเอามาทดสอบ ผลปรากฏว่าทางเช็กบอกว่าเฮ้ยเออ มันมัน มันใช้ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผลการทดสอบอ่ะตรวจเช็คมามันมันมีความแม่นยำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออมันก็เลยทำให้ไอ้ประธานาธิบดีไช่ นะของไต้หวันออกมาบอก เอ้ย <laughs> ของของจีนเนี่ยมันสู้ของที่ไต้หวันไต้ไต้หวันผลิตไม่ได้เพราะไต้หวันเนี่ยเราเป็นประเทศที่ มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีด้านสาธารณสุขและการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิดตัวนี้เพราะฉะนั้นต้องใช้ชุดทดสอบของไต้หวัน มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันกำลังเกิดถึงการพยายามแสดง แสดงบทบาทของความเป็น ผู้นำ ของโลกในยุคใหม่เพราะว่าผมเชื่อนะในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังจะมีการสั่นคลอนและเปลี่ยนแปลงของฐานอำนาจของประเทศมหาอำนาจต่างๆหลังจากการผ่านโควิดผ่านไปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าประเทศต่างๆในโลกเนี่ยมันเหมือนกับ ถูกถล่มด้วยสงครามด้วย เขาเรียกว่า หลังจาก ผ่านพ้นสงครามไปมันจะต้องมีการฟื้นฟูบูรณะประเทศใช่ไหม คอยดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ปัญหาที่เกิดคือ เศรษฐกิจ การเมือง สังคมและชีวิตความเป็นอยู่ ทุกคนเปลี่ยนหมดเลย ในบริบทนี้เราเราเข้าใจนะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงมีการนี่คือการปรับตัวของมนุษยชาติแหละ เรื่องของ เอ่อฐาน ฐานอำนาจของผู้นำโลกนี่ก็จะมีการปรับเปลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ยเรายังเห็นนะว่า บทบาทของสหรัฐอเมริกานี่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหนือกว่าหลายๆประเทศเหนือกว่าไอไอ ยู เอ็น อะไรเลยแต่วันนี้ จีน สีจิ้นผิงเนี่ยโอ้โหเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาวแล้วมีปูติน เนี่ย คือฐานอำนาจ ความชอบธรรมเนี่ยมันมันสั่นคลอนแล้วแล้วทีนี้ใคร ที่จะไป ไปอะไรอะไปรวมตัวไปรวมกลุ่มนะครับเพราะว่าจีนวันนี้เนี่ยเสนอตัว เสนอตัวเป็น ผู้ ช่วยเหลือและก็เป็นผู้ไถ่บาป คือความผิดทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ย จีนเขาออกมาประกาศแมนๆเลยว่าต้องขอโทษชาวโลกที่ มันเกิดความผิดพลาดในประเทศจีนในครั้งแรกที่เราปล่อยให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้แก้ไขและปรับปรุงและไถ่โทษ ด้วยการ ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือแพทย์เรื่อง สาธารณสุขทุกอย่าง ทุกอย่างเลย เอาคุณรู้ไหมว่าขนาดฝรั่งด้วยกันนะมันยังรังเกียจกันเลยในยุโรปเนี่ยประเทศเซอร์เบียนะประธานาธิบดีของเซอร์เบียเนี่ย ยังออกมาประกาศ ยกย่องชมเชยจีน เพราะว่า ยุโรปไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเซอร์เบียแต่มีจีน ส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่งหน้ากากอะไรไปให้ นี่แหละมันเลยทำให้ตอนนี้ บริบททางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกฐานอำนาจ <laughs> พี่พิพัฒน์ ในที่สุดมันก็เข้าตัวไง อิสราเอลอ่ะตัวดีเลย คือผมเคยบอกแล้วไงว่า ประเทศแรกเลยที่มีการ ประกาศว่า มีห้องแลบปฏิบัติการสำหรับศึกษาแล้วก็เพาะเชื้อไวรัสเนี่ยคือ แคนาดา ที่เมืองวินิเพกที่ประเทศแคนาดาแล้วมีข่าวว่ามันเชื้อมันหลุดรอดมาจากไอ้แคนาดาเมื่อประมาณปี หนึ่งแปดครั้งหนึ่งละหนึ่งแปดที่เขาบอกว่ามี นักไวรัส วิทยาชาวจีนเนี่ยซึ่งได้รับทุน ใช่ไหม ก็เอา ส่งลักผู้หญิงสามีภรรยาได้ลักลอบนำเอามาแต่ว่าทีนี้เราไม่รู้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเพราะว่าการสืบสวนพวกนี้มันเป็นความลับไม่มีใครบอกความจริงหรอกและล่าสุดเนี่ย มันมี นักวิจัยเรื่องไวรัสเนี่ยที่เมืองอู่ฮั่นน่ะได้หายตัวไปอย่างปริศนาซึ่ง จะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาก็สืบเสาะค้นหาอยู่แล้วก็คาดว่า นักวิจัยเชื้อ ไอไอโคโรนาไวรัสเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะฮะแต่อันนี้ก็ต้องต้องลองไปหาอ่านดูนะผมได้จาก Twitter ใน Twitter ของพรรคพวกส่งมาให้ แล้วทีนี้อ่ะประเทศไทยวันนี้เสียชีวิตเท่าไหร่ สิบ สิบห้าหรือสิบเจ็ด สิบห้าคนใช่ไหมอ่าประเทศไทยเสียชีวิตสิบห้าคนมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่คน จากยอดสะสมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คนซึ่ง ผมพยากรณ์เอาไว้เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วว่าเดือนเมษาเนี่ยจะมียอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยถึงประมาณ สองพัน คน ก็ก็ใกล้เคียงนะ ก็ใกล้เคียง แต่ วันนี้ได้ยิน วันนี้ได้ยินผู้นำประเทศออกมาพูดอะไรหรือเปล่า ผู้นำประเทศนะ จะจะรู้ไงไอ้เผยแพร่ข้อมูลเลย อ่ะไอ้ประเทศต้องทำตามกฎหมาย คือ โอ้ มันนะ เอ่อคอนเซปต์วันนี้นะหลายๆท่าน หลายๆท่านต้องต้อง stay home stay safe เราต้องรอดเพราะว่า แล้วก็การปรับตัวเพื่อจะให้รอดก็คือคุณต้องออกมาทำไลฟ์อย่างนี้แหละนะจงจงอย่ากลัวที่จะออกมาไลฟ์สด ฝึกไป ฝึกไป มันจะมีการฝึก เรามาไลฟ์อย่างน้อยวันละ ห้านาที สิบนาทีพอฝึกฝึกให้เกิดความความ คุ้นเคยว่าเราหน้ากล้องมุมกล้องยังไงเราจะพูดอะไรใช่ไหมเราจะมีหัวเรื่องอะไรจะมาคุย เพราะฉะนั้น ยุคนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการ กำหนดชะตากรรมกำหนดบริบทของการดำเนินชีวิตมนุษย์ในยุคทศวรรษนี้อ่าทศวรรษที่ สองพัน มนุษย์เราจะจะออนไลน์กันมากขึ้นเพราะว่าถ้าคุณไม่ออนไลน์เนี่ยคุณก็จะถูกกลืนหายและลืมไปนะครับนี่แหละนี่คือ สิ่งที่ธรรมชาติได้พยายาม ปกป้องตัวเองและพวกเราเนี่ย ก็ต้อง ปรับตัวนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ออนไลน์ถ้าคุณไม่ไลฟ์ถ้าคุณไม่นำเสนอผ่านผ่านสื่อออนไลน์ผ่านผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย คุณก็จะถูกกำจัดไปมันเป็นเหมือนการวิวัฒนาการของดาวินชีที่บอกว่า อ่อนแอก็แพ้ไป อยู่ไม่ได้ก็ตายไป ใช่ไหมคุณจะเอาตัวรอดได้ยังไงในเมื่อคุณออกไปขายของข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมคนข้างนอกก็มาหามาซื้อของไม่ได้เพราะฉะนั้น นี่คือการ work from home ไง เป็น เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเป็นสิ่งที่โควิดเนี่ยมันได้ ได้บอกว่าต่อไปเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของเราจะต้องเป็นกันอย่างนี้แล้วแต่ คุณเข้าใจไหม ระบบต่างๆเนี่ยมันถูกมันถูกวางเอาไว้มันถูกสร้างไว้ให้ให้เราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต้องออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าเวลาซื้อขายบางทีโอนเงินมาผ่านทางอินเทอร์เน็ตใช่ทางผ่านทางไอ้มือถือออนไลน์เนี่ยใช่ไหมซื้อของก็ซื้อของผ่านมือถือเนี่ย คือเราไม่ต้องออกไปละนี่แหละคือสิ่งที่ พวกเราต้องตระหนักถึง ความเป็นอยู่ของ ยุคสมัยนะ ยุคสมัยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะแล้วแล้ว จำไว้นะครับว่าสหรัฐอเมริกาภายในสิ้นเดือนนี้จะมียอดผู้เสียชีวิตสูงถึง สองแสน คน นะครับโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศแล้วและวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดทั้งสิ้นอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด นะครับ เก้าห้าหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับทั่วโลก โดยที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน ส่วนประเทศไทยวันนี้สภาวะ เข้าสู่หลักสองแล้ว ตอนนี้คนไทยมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ณ เวลาตอน หกโมงเย็นนะครับ ห้าโมงหกโมงเย็น สำหรับวันนี้ก็ขอจบการพบปะพูดคุยเพียงแค่นี้พบกับผม Nirand Talk ได้ใหม่ใน พรุ่งนี้นะ <laughs> สวัสดีครับ